สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมพอดีวันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะพอดี ไอ ดี ของแฟนผมเนี่ยเต๋ามันยังได้เนี่ยขาดอีกประมาณสองลูกนะ ถ้าเล่นสักเกมหนึ่งก็จะได้นะ ก็คือตัวเขาไม่เล่นเลยก็ต้องมารับจบเอง <laughs> ก็เดี๋ยวนี้ก็ลองเอาเป็น ตัวกิวเดอร์แล้วกันใน rank Diamond น่าจะพอเล่นได้สบายๆอยู่ ครับผมเดี๋ยวเขาจะมา เซตส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเวทกันนะนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสายแท้งครับผม อืมมีมีคนเล่นแท้งเหมือนกันแฮะ แต่น้อยส่วนใหญ่จะเป็นเวท โอเคเอาสายนี้มาจัดเป็นพื้นฐานก่อน แล้วก็มาปรับกันส่วนใหญ่ผมเล่นแท้งก็มีแต่เกาะสะท้อนเกาะไฟซะส่วนใหญ่นะ นานๆจะได้ใช้ล็อกชิลสักทีหนึ่ง อืม ไม่ได้เล่นกิวเดอร์มานานแล้วเอาประมาณนี้แล้วกันเกาะ slow ไว้ท้ายสุด จบไป แล้วเราก็มาต่อกันที่พลังแฝง อืมก็เล่นสายแท้งอยู่แล้วเนาะ แล้วกิวเดอร์มันก็มีโล่ใน skill หนึ่งด้วย ว่าจะเอาพลังแฝงเพิ่มเพิ่มโล่มาด้วย อืม ulti นั้นมีความสามารถ stun นะครับผมแล้วพลังแฝงลากไม้มา ช่วยเผาช่วยเผา นี่พลังแฝงสีแดงเด้งเลือดอันนี้ก็จำเป็น แต่จริงๆไอ้พลังแฝงสีเหลืองนี่อยากจะได้ลด cooldown ulti นะแต่ว่า mana มันขาดแคลนนะกิลเดอร์ เพราะว่ายิง skill สองบ่อย มาที่ rune ครับผม rune ของผมตอนนี้เลยนะถ้าคล่องตัวก็ต้อง Golden Body นะสิบเม็ดสปิริตสิบเม็ดแล้วก็โปรเวสสิบเม็ดครับตามสูตรเลย ทาร่ามอทอสอะไรก็ใช้แบบนี้ครับเพราะว่า มันต้องการความคล่องตัวไงวิ่งเข้าไปไล่จับเขา หรือไม่ก็เอาไว้ใช้หนีได้เร็วขึ้น ตามสูตร โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
อ้าวร้อยวันพันปีไม่เคยได้อเบซัลดากอนเลย ยังไงวะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตเลยมั้งเนี่ย ขอสลับครับผม ให้ไม่ให้ให้ไม่ให้ โอเค นึกว่าจะไม่ให้ซะแล้ว ถ้าไม่ให้นี่จบเลยคอนเทนต์แตก เป็นไปได้ทีมไม่แบนตัวอะไรเลยเฮ้ย เล่นอะไรกันครับเนี่ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เดี๋ยวทำทรงเหมือนกำลังคิดดับตัวแป๊บนึงแต่สุดท้ายก็เลือกกิวเดอร์อยู่ดีเพราะว่าเราจะเอามาเล่น <laughs> อ่าได้เอามาโชว์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
skin ลูกแก้วทองด้วย skin นี้ได้มาจากกิจกรรม เปิดลูกแก้วทองนะครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ก็เติมเดือนละสิบปองก็จะได้ลูกแก้วเรื่อยๆนะ ประมาณสามเดือนก็น่าจะได้แหละถ้าเกิดดวงไม่ดีจริงๆอ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละแต่ว่าถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ตั้งแต่สิบเม็ดแรกแล้วนะ ก็จะสุ่มให้ได้ผลึกกาลเวลามานะแล้วก็เอาผลึกกาลเวลามาเลือก skin อีกทีหนึ่ง ก็ skin เนี่ยมันเป็น skin ที่ดูหรูสุดอะเพราะว่ามันมีท่า warp ด้วยแต่
เหลืออีกสิบวินาที
skin รองลงมาน่าจะถ้าจำไม่ผิดก็มอทอสเต็กตีมอะไรนี่แหละ ที่ผมใช้อยู่นะ skin นั้นก็สวยเท่รองลงมาเหมือนกัน ได้เวลาฮีโร่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เฮ้ยเฮ้ยกิวเดอร์มีปีกกระพือด้วยว่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
<laughs> เอาครับเราก็มาเดินหาทำ มั่งก็ให้เต็มเต็มพลังคลื่นเต่าวะแน่เครื่องเครื่องพวกกระโดดใส่ อืม <laughs> ทักทายกันเบาๆ เจ็บเล่นสักกูเจ็บ เอาเอามาครับทาร่า แหมยังไม่เลเวลสี่ทำไมทาร่าเปรี้ยวจังล่ะ มาดิ ปั้งแหม ทักทายกันอีกครั้งแบบหอมปากหอมคอนะครับแต่เลือดเรามันจะโลพอๆเขาเลย อัดเข้าไป หนีไปซะแล้วสตันหน่อย รอเร็วได้ไหมได้ไหมรอเร็วหนีไปนู่นแล้วปล่อยเขาไปดีกว่ามั้งยิงเล่นๆก่อนเฮ้ยเติมเติมเติมมีตัวมาเติม ฟับหลบฉากมีรอย เสียดายจริงๆแต่ว่าต้นเกมทำอะไรไม่ได้มาก ว่าจะวาร์ปกลับเลยขอเคลียร์ก่อน พิกซี่เราเล่นแบบโอ้โห aggressive จังวะ กลายเป็นเราเล่นติ่มไปซะเลยงั้น <laughs> มาดูท่า warp เท่ๆของ gildur skin นี้กันครับฟับ warp มิติกันเลยเป็นไง พุ่งยังก็เข้าไบฟอส
แจ๋ว
คิกซี่เราก็เอาจนได้ว่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรทำมากก็เดินเดินโซนไปก่อนนะครับ รอมังกรรอ dark เกิด แล้วก็ตี object เอา ตอดตอดเล่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โชว์ วาร์ปตัดตันไม่โดนได้ไงวะ เอาเอาอย่าให้รอด อย่าให้รอดนั่นแหละ โดนขนาดนี้เป็นใครก็ไม่รอดอะสี่ต่อสอง เอาเอาเอารอเลี้ยวรอเลี้ยว พยายามโซนโซนไล่เขาหน่อย ไล่เขาออกจากพื้นที่ของเขา <laughs> ป่ามาเว้ยป่ามาเว้ยยังไงดี เอานี่ก่อนทักทาย อังคือเตาขาไม่ห้าไม่ห้าเรียบร้อยนะคอสตาย <laughs> จะไม่เกี่ยวกับเรานะ ขาไม่ห้าไม่ห้าตุ้มนี่ตายอีกหนึ่งครับ มอทอส <laughs> แต่ไม่เกี่ยวกับเราเหมือนกัน <laughs> เราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เป็นแท้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ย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  จังหวะนี้ไม่ดีเอาโหคิกซี่เลือดอยู่แค่นั้นยังจะเข้าไปปะโท เอาไปเลย <laughs> ลาล่ามี execute เพราะว่าเมื่อกี้ก็ลืมดู แต่ถ้ามีเขาคงใช้แล้วมั้ง อันนี้เราก็ต้องเลี้ยวแหละไม่ไหว กลับบ้านเราลากรออยู่ ดูแลตัวเองนะเพื่อน
ถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
อ้าวตั้งค่าติ๊กเป็นลากไว้เลยเนี่ย <laughs> เอาใหม่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอา dark เพื่อนเอา dark โซน dark แป๊บ จังหวะนี้เอา dark ไปเลย มับเขาให้เปิดเองเพื่อนมา เร็ว คิกซี่ คิกซี่ไปไปหาทำก็ได้ <laughs> โหฟันกันนัว จังหวะนี้น่าจะได้แหละ ไม่น่าโดนลัด เอ แต่จังหวะนี้ก็คือเลนกลางน่าเป็นห่วงว่าเขาทำเลน เราจะต้องรีบไปรับก่อน วาร์ปไปโลด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มา มาแล้วครับผม ผมมาเคลียร์เลนครับ คุณรอเร็วผมไม่ยุ่งกับคุณหรอก คุณจะซุ่มอยู่ทำไมครับ คุณล้วงผมก็ไม่ตาย คุณไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น นาคอสเนี่ย ตัวนี่มันน่ารำคาญ แยกดันได้ ล้วงก็ได้ ปวดให้หนักที่สุด ไล่เข้าไป นาคอสนี่ต้องปวดให้ไม่ได้ buff ยิ่งไม่ได้ buff blue เนี่ยนะ นาคอสเขาจะลำบากเลยทีเดียว อุ้ยจังหวะนี้นัวว่ะ ดูดหน่อย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ได้ใครมั่งเนี่ย โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลย damage ขาด
ส่งออกไป
แหวนนี่ก็ซอยจัง เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย โดนซอยจุ
ขอโทษด้วย
โอ้โห ตายเรียบ ขาดทุนนะครับ มีแต่ของซับกับรองเท้า เปรี้ยวไปหน่อย นี่แหละ ผลของความเปรี้ยว ก็ตายกันหมด แต่ก็ไม่เป็นไร เกมมันยังทำได้ที่มันแค่ rank Diamond นะ ยังให้โอกาสผิดพลาดได้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็น rank สูงๆนี่ผิดทีเดียวคือเรียบร้อยเลย <laughs> แพ้ไม่ค่อยมีโอกาสสำหรับการเล่นผิดพลาดนัก แต่ถ้าเราเล่นได้ผิดพลาดน้อยที่สุดหรือไม่ผิดพลาดเลยก็จะนำมาสู่ rank ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม การเล่นบ่อยบางทีก็ไม่ได้มีมีผลให้เราเก่งขึ้นนะ เราจะต้องศึกษารูปแบบการเล่น meta ใหม่ๆว่าแผนการเล่นเป็นยังไงบ้างวิธีรับมืออะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นบางคนเล่นเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเกมยังอยู่ Plat อยู่ Diamond ก็มีบางคนเขาเพิ่งมาเล่นนะ แต่ว่าเขาศึกษาจริงจัง เอามาทีได้ไหมโอเค เขาศึกษาจริงจังเขาเล่นทีก็ สองสามร้อยเกมเขาก็ขึ้นคอนได้แล้วนะ เฮ้ยนาคอสนานาคอสจะมาล้วงจะมาล้วง carry เราอะจะมาล้วงเพื่อนผม คุณจะไปไหนมานี่ คุณจะไปไหนนี่ไปไหนเราไม่ให้ไป โช เออโชหลุดไหมเนี่ยคลือเต่าไปมาสามวิสามวิสองวิสองวิเนี่ยเอ๊ะจริงปึ๊ดโอ้โหโยกหลบแบบดิจิตอลไอ้นี่มันรู้งานอยู่ว่า ยังจะกลับมาอีกมาเพื่ออะไรเนี่ย อ่ารอดแล้วไม่ยอมหนีซะด้วยไอ้พวก aggressive player <laughs> จังหวะนี้เราก็จะ aggressive มั่งเลือดน้อยแล้วไม่กลับมาดิมาดิ aggressive แล้ว aggressive ไม่ไหว ตอนนี้ retreat <laughs> จะตาย เอาไงดีวะจะกลับดีไหมแต่ว่าเพื่อนเราก็ยัง aggressive กันอยู่มากดโล่เล่นด้วยไม่โดนอะไรเลยแต่กดไว้ก่อน <laughs> ตื่นตูมไปนิด เพื่อนเพื่อนยังยัง aggressive อยู่ยังไม่เลิก <laughs> คือใจตอนนี้อยากกลับบ้านแล้วนะ <laughs> แต่เพื่อนมันไม่กลับเพื่อนมันบูชิบหายเลย มา จะให้แทงเข้าสุดเหรอเฮ้ยมาดิครับนี่แน่ stun ไปโอ้โหโดนแวนมัน stun ยกเลิก ultimate เฮ้ยเรียบร้อย ผู้เล่นได้ aggressive ตายแล้ว เหลือผู้เล่น aggressive คนสุดท้ายครับบัตเตอร์ไฟเราเลือกเป้าเลือดน้อยเรียบร้อยครับผมตอนนี้นาคอสจะโดนต่อถ้าไม่หนีนาคอสจะต้องตายนะ นาคอสพยายามวิบวับเราก็ไล่ตามครับผม ไล่ตามเป็นหนังอินเดียครับผม เขาวิบวับเรียบร้อยกระโดดโฉบข้ามโขดแบบสวยงามครับผมเมื่อกี้นี้เห็นเลยนะขาซ้ายนี่เหยียบกระทืบติดโขดดีดตัวไปทางขวาแล้วฟันหัวเลย คีปกำลังจะชนป้อม แล้วอันเลนไปทำอะไรในป่า ไปตัดบัตเตอร์ไฟหรือยังไง นั่นนั่นมันเมียแกนะทำไมแกไปทำอย่างนั้นคิริโตะ อ๋อนี่มันไม่ใช่นี่หว่ามันยังไม่ใช่ skin <laughs> และตอนนี้ Dark Slayer ก็ได้ทำการ อีโวแล้ว ใกล้จะถึงเกมตัดสินเข้าไปทุกทีทุกที เราก็ควรจะเล่นอย่างรัดกุมขึ้นนะ ใช่ไหมมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็
ไปแล้ว
ไม่ใช่ เพราะว่านี่มัน rank Diamond ยังไงล่ะ และ roam ก็ต้องมาตี object เอง เห็นไหม ไป
ป้อมเลนมังกรของเรา
ต้องโซนไหมเนี่ย roam ต้องโซนไหมนาคอสมันก็ล่ออยู่ เดี๋ยวรอรอตรงนี้แหละ ถ้านาคอสกระโดดเข้ามาก็ ulti จับเลย ดูซิจะกล้าเข้าไหม โอเค นี่ผมลาดได้ด้วยนะ งั้นก็ปล่อยเลนบนไปเลยจะได้ไม่ต้องขึ้นไปให้เสียเวลา ตอนนี้เราบุกกลางก่อน อ้าว ทาร่าลอยแบบนี้ จับดิดูด ฟิกจับ โอ้โห โดน stun โดนขัด ulti อีกแล้ว คนกำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดซะงั้น อือหือ ตัวขัดมันเยอะจริงๆอะทั้งมอทอทั้งแวนเลย เอาเรื่องว่ะ แต่ก็ บนรู้มากอย่างนี้เราก็มีเหลี่ยมเหมือนกัน มันก็มีวิธีแก้ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนของโลไปแล้วนะ เดี๋ยวตอนผมจะเข้าไปจับกดล้างรอเลย ดูซิมันจะสตันหยุดอันติเราได้ไง <laughs> อืม การเงินก็ต่างกันเยอะอยู่ แต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะเกมนี้มันเป็นเกมชิง Dark Slayer นะ พอครบ สิบห้า นาทีใครได้ God ไปนี่แทบจะเรียกว่าชนะไปแล้วแหละ ต้องระวังบางทีแบบเล่นดีมาทั้งเกมไปพลาดไฟสุดท้ายนะ แตกสามป้อมยันบ้าน พลังขึ้นเตาวืดมา มาหน่อย ดูดหน่อยโอ้น่ะโดนสตันอีกแล้ว อ่าซายโยนาระ ก็ยังไม่เป็นไร ป้อมเรายังค่อนข้างเหลือเยอะ เต็มที่ก็น่าจะไหลแตกไปสองป้อม ยังพอจะเล่นต่อได้ครับ อืม คิริโตะมันเปิดโปรแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็แพ้ เอล ดี ของลอเรียลนะ
Enemy double kill. Enemy triple kill. Aced. Your tower has been destroyed. โจมตี วอลไฮ
แต่ว่าป้อมบนชักจะไม่ดีแล้ว เข้ามันลึกแล้วคลิป ยิงวืดไปอีกอะไรกันเนี่ยนี่กดเล็งแล้วยิงไม่โดน ปวดหัวเลย <laughs> เคลียร์ก่อน เพื่อนไม่มาเคลียร์เลยว่ะ อีฟมันจะถึงบ้านอยู่แล้ว เร็วเพื่อน ตอนนี้สถานการณ์มัน มันจะพลิกกลับแล้วนะ สงสัยจะพลาดอีกถ้าจะไม่ดี อืมจะใช้เกาะระดับกลางก็ไม่ได้ติดช่อง ต้องออกเกาะไฟสำเร็จก่อน ตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับไปบู๊น่าจะไม่ชนะ ต้องโซนๆหนีไปก่อนยังไม่แลก ตอนนี้ก็หาเล่นทำไปก่อน เราต้องคอยดูนาคอสด้วยนะเพราะว่าฝั่งนู้นเขามีนาคอสเป็นตัวแยกดันนะมาจับอีกมาเลยนี่ล้างแล้วด้วยอุ๊ยโอ้โห ล้างมันอยู่ได้แป๊บเดียว มาดิครับมันต้องได้นะจังหวะเนี้ย เราต้องชนะไฟเพื่อน มันต้องได้เพื่อนต้องได้เพื่อน เร็วเร็ว ออกอะไรต่อดีวะมานิดเดียวนิดเดียวโอเค นี่ทีมเรามีป่าที่พึ่งพาได้อยู่ครับผม เลือดไม่เต็มไหวไหมเพื่อน ไม่ไหวก็ถอยก่อนไม่ต้องรีบร้อนหรอกเคลียร์เลนก่อนเถอะ รอเกิดเขาก็หมดแล้วไม่เป็นไร อืม เกมมันก็ใกล้จะจบแล้วนะ ลัดคิวไปออก เกาะเกิดเลยดีหรือเปล่านะ คงได้มั้ง เพื่อจะได้แบบทำเท่หน่อย ไปเลยเอา dark เพื่อจบเกมเพื่อน Come on man Let's get the finish this อ้าวเพื่อนเราแหลมไปอยู่ข้างบน น่าจะไม่รอด อ้าวโหฆ่านาคอได้ว่ะแต่ตอนนี้จะไปรับก็คงไม่ได้แล้วมั้งไม่ทันแล้ว ว้าโทษทีว่ะเพื่อน เอามาได้แล้วหน่อยอุ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวแวนสตัน ตกใจรอเร็วนิดหน่อยเมื่อกี้ สาตึงไว้แต่แวนมันอยู่นอกระยะอันตีเรา ไม่เป็นไร ยังประคองได้อยู่ บาดเจ็บกันหมดเอาดักกันไหวไหมเนี่ย ต้องทำเลนไปพังๆก่อนจำไว้นะครับผมถ้า dark เกิดเนี่ยเราดูเลนก่อนถ้าเราทำเลนไว้แล้วเราไปเอา dark เนี่ย ต่อให้จังหวะเราแพ้ fight หรือพลาดโดนแย่ง dark ไปเราก็ยังมี เพื่อนมาแล้วก็ขอหน่อยตรึงไว้เอาเฮ้ยโดน stun อะไรวะ ดูไม่ทันเลยจริงๆแวนมันก็โดนแล้วมันไม่น่าจะ stun เราได้สงสัยกงจักรมันลอยมาพอดี เอ๊ะแต่เมื่อกี้ก็ stun แวนอยู่นี่หว่า แล้วเราจะ stun จากอะไรได้บ้างวะ ไม่รู้เลยงง ตอนนี้ต้องไปชิง dark แล้วอ้าว dark กำลังจะอีโวพอดีเว้ย งั้นก็ยังไม่ต้องดีกว่า ตอนนี้ข้างบนนาคอสเห็นแวบๆนะ น่าจะปั้นเด่นมาแล้ว ตอนนี้เราเห็นนาคอสอยู่นั้นแสดงว่าเขาเคลียร์ creep เราไปเราก็ต้องรีบแหละ เพราะว่า creep มันจะต้องเข้าแน่ๆมายิงขู่ไว้ก่อนไม่หลบใช่ไหม ไม่ให้นายดันง่ายหรอกคือตอนนี้ late game เนี่ยถ้ามีนาคอสอยู่ฝ่ายตรงข้ามเราต้องระวังนาคอสอย่างเดียวเลยเพราะว่า นาคอสคือตัวพลิกเกมที่ดีที่สุด มันเป็นตัวเมตาเสมอนะ รองเท้าก็ไม่ใส่แต่ไปเร็วกว่าใครเขา ตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังนัวๆกันอยู่นะ โลมาทำเลนนะเพื่อนก็บ้าจริง ตายไปสองคนโอ้ จริงๆถ้าเพื่อน รู้หน้าที่ต้องมาเคลียร์เลนโลก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมาเองหรอก ใช่ มาขึ้นโอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเห็นเหมือนผมใช่ไหม เอลดีมากๆเลยนะนางลอเรียวคนนี้ อยากได้เบอร์โทรนางซะแล้วดิ นี่ผมยก เอ็ม วี พี ให้นางเลยนะเกมนี้ใครไม่ให้แต่ผมให้ <laughs> ป้อมเคลื่อนที่เราทับและทาร่ามาแล้วนะเพื่อนสตัน ยิงนี่
เคลียร์เลนก่อน
Infinite Slayer เกิดแล้ว จังหวะนี้อีกฝ่ายต้องคิดเหมือนกับเราแน่นอน เราไม่รอช้าเลยยกทีมขบวนแห่ขันหมากไปรอเลยครับ ดูเชิงก่อนเพื่อน เห็นตำแหน่งทาร่าแล้ว เขามากันแล้วจังหวะนี้คือจุดตัดสินนะครับผมทุกคนจับตาให้ดีว่าเกมจะเป็นยังไงพลิกกันที่จังหวะนี้ ล้างผมพร้อมผมจะเข้าไปดึงแบบคมๆ เข้ามาเข้ามาอัดเข้าไปจังหวะนี้กดล้างแล้วจับมาพอให้ดูดฟืดฟืดฟืดได้หมดครับหมดตีจังหวะนี้ เฮ้ยคีบคีบบนช่างมันคีบกลางก็มี เรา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 ไปจบบ้านดีกว่าเพื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาเหอะ นี่มาเคลียร์คีบกลางเนี่ยจบบ้านเขาได้แล้วเนี่ย โอ้โหโมเบลก็อตคือจังหวะมันมันมันไม่ต้องเอาก็ได้นะจริงๆมาช่วยเคลียร์เนี่ยป่านนี้คีบชนถึงป้อมแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วก็เป็นไงเจ็บแล้วก็ต้องไปรี อืมเอาเอาป้อมก็ได้ดันป้อมไปไอโรมต้องมาดันป้อมเองมา เนี่ยจบเธอเพื่อนเหนื่อยแล้วดู โอ้ยหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวป้อมมันยิงขึ้นเตา มาดิครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชฟ แอกซีฟนิดนึงเพราะเรามีเกาะเกิดไงล่ะฮ่าฮ่า ไม่ตายอ่ะผมไม่ตายอุ้ยอุ้ยนาคอสโมโหใช่ไหมที่โดนไปวันเนี้ยมา ไล่มามาดิแอกซีฟเหมือนกันมาเลยครับขึ้นเต่าไปอีก มาผมมีคิวไปไงเฮ้อ หิวจัดนะนาคอสสู้กับใครคิดให้ดีนี่ท่านกิวเดอร์ใช่นะคุณจะมาสบประมาทไม่ได้นะ ไปซอยเกิดเติมเลือดก่อนเอาตังค์ไม่พออุ้ยรอเร็วมาตอนนี้ล็อกเออตั้งตัวไม่ทันครับผม อืมแต่สภาพนี้เกมน่าจบแล้วมั้ง จัดของไว้ก่อน เอาเกิดกลับมาแล้วก็เคี่ยว โอเค เรามาดูกันว่าเพื่อนเราจะจบได้ไหมเนี่ยป้อมเลือดเลยน้อย เนี่ยคีปก็เข้าแล้วเนี่ยตีไป โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กับ กิวเดอร์สายเกราะนะครับผมก็ พอเล่นได้นะเล่นในตำแหน่งโรมมิ่ง ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นเป็นสายเวทเสมอไป สำหรับผมผมก็เล่นสายเวทเหมือนกันแต่ไม่ค่อยถนัด ยิงแรงก็จริงแต่มันตายง่ายง่ายแทงก็ไม่ได้ สายเกราะเนี่ยตอบโจทย์สำหรับผมสุดๆแล้วแหละแต่ว่าถามว่าในแรงสูงจะหยิบไหมมันมีตัวอื่นให้หยิบมากกว่าไอ้ตัวนี้คือเข้ากูไปเลย โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นฮีโร่อะไรก็ติดตามรับชมกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ
มีอะไรให้ช่วยไหม